มาแล้วค่ะ อ๋อมาแล้วว้าวก็เลี้ยวหาป๊าป๊า แล้วมาอ้าว อะไรวะ
ทำไมทิ้งรถอย่างเงี้ยลูก
<laughs> ไหนลูกอะไรอะไรอีก
นี่ดีกว่าขาไถดีกว่า นี่
เออเออ
อ้าวไถเลย
มา
ไม่ต้องปั่นใช้ขาไถเอา
เออมา
นั่งจับแฮนด์ไว้
มาเลย
ไปนั่งไถไปเลย
เออ
ไถไปเลยเออ
<laughs> มาเร็ว
ไปไปซิ่งไปเลย
ฮะ
ไปดิ
เหมือนน้องบีมเอาอามามา
เออ ไถมากูเสียตังค์แล้วงานนี้ ขาไถเนี่ย
เหมือนน้องเอทามไง อ่าพอเหรอ
ไถไปดิ
พอแล้ว
อ้าวอะไรวะ
คือเขาลูกเขาไม่ได้มาแค่สองลูกศรนะเขาให้ไปรอบๆ เนี่ยป๊าป๊าอันนี้เล่นยากไหมเนี่ยให้ลูกเล่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าอ่าอ่าลองหมุนไป
โยก โยกงี้โยกไปโยกไปดิ
อ่าระวังล่วง
จับไว้ดิเอาขาขึ้นไหม
เออไปโยกเอาโยกมาเออมา
เอาโยกเอาโยกเอางี้ โยกเอาหมุนนะโยกเอา
อ้าย
อะไรวะกูต้องมาตาม
<laughs>
อันเดียวไม่เอาแล้ว
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันค่ะ ลูกนี่นี่ก็ขาไถนี่
นี่สก็อ่า อันนี้มันของเอทามเลย
นี่มา ขาไถสองล้อระวังล้มนะ
เออ
อืมจับตรงนี้เออไปไถไป
อ่ะ ลง
ค่อยๆดิค่อยๆไป
ใหญ่เกิน เออ ใหญ่เกิน <laughs>
อันนี้อันนี้เอาอันเล็กเอาอันเล็กเอาอันเล็กอ่ะ นี่อันเล็กอ่ะอันเล็กอ่ะ นี่พวงมาลัยเหมือนรถป๊าป๊าเลยขึ้น ไปไถ ขาไถไป
โอ้โห
อย่าหมุนดิอย่าหมุนดิ ไม่ต้องหมุนจับจับตรงตรง เออจับมันตรงนี้ เออเออ <laughs> ไปไถไป ไถไปเออ
อ้าวพอละ <laughs>
อะไรวะ
ปลาข้างนอกกันปลามีอะไรบ้าง มาเร็วข้างนอกไปกัน น้ำขิงเล่นทุกอันละ
ไปวิ่งนอกเลยวิ่งนอกวิ่งนอกเร็ววิ่งนอก
เร็ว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  จ้ะ อึบจ้ะอึบจ้ะ ไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ผมมีเต่ามีเต่าทอง
นี่ที่เป็นรถที่บางแค
นู่น อ๋อเหรอ ก็มันสูงอ่ะ <laughs> ถ้าเธอเหนื่อยแล้วมาไปกินกาแฟได้ไหมอ่ะ ไป ป๊าป๊าขอไปกินกาแฟได้ไหม หมดเวลายัง หมดเวลาหรือยัง
ห้าดิ
ไป ไปหากาแฟกินกันเถอะค่ะ
นี่บ้านบอลด้วย ด้วย
บาไม่ต้องเข้าไปหรอก
บ้า บ้าเข้าไปสไลเดอร์อันใหญ่
ไม่ต้องหรอก
นี่นี่อันสีเงินเนี่ยไม่ใหญ่มาก อ๋อ อ้าวมันออกไม่ได้นี่หว่า
เออ กระจอก
มา